สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมเข้าใหม่หนึ่งคันนะ คันนี้ก็จะเป็น Honda นะครับ Honda CB สามร้อย เอฟ จดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย นิดนิดสามปี ออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย นิดสามปี จบเลยได้สามร้อยซีซีไปใช้เลยนะครับผม อึดถึกทนต้องคันนี้นะ Honda ตระกูล ซี บี สามร้อย เอฟ กับตระกูล ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ นี่คือ วิ่งเป็นวิ่งเป็นแสนโลนะฮะวิ่งเป็นแสนโลเลยนะครับผมโอเคนะ อ่ะนะคันนี้ก็ เดิมทั้งคันนะเดิมทั้งคันเลยนะครับสภาพสวยรถบ้านมือเดียวรถผู้หญิงใช้ด้วยนะครับผมรถผู้หญิงใช้ด้วย เรามาดูรอบคันกันมานะสวยๆเลยนะครับผมนี่ไฟหน้าสวยๆรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดทั้งสิ้นชุดสีสวยนะครับยางหน้ายางหลังเหลือเยอะเต็มๆใช้งานยาวๆนะครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะใช้งานยาวๆเลยนะครับเครื่องสวยๆนะครับผมนี่เครื่องของนี้ก็สวยๆ นะสวยๆใสๆเลยโซ่สเตอร์ใช้ยาวๆนะใช้ยาวๆเลยพรบภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับผมเบาะสวยๆนะถังเสาะสวยๆนะเบาะสวยๆชุดสีข้างหลังสวยๆท้ายเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่ยางหลังเต็มหน้าหลังเต็มเต็มอะนะครับแทบแบบไม่ต้องทำอะไรนะคันนี้ไปใช้อย่างเดียวเลยผ้าบงผ้าเบรกนี่ ผ้าเบรกเต็มเต็มจานบงจานเบรกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะหนาปึกนะ รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้ด้วยชุดสีสวยๆนะครับสวยๆสวยๆนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานนะครับเครื่องฝั่งนี้ก็ใสๆนี่ใสๆเลยนะครับใสๆกิ้งๆเลยนะ แล้วก็ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆมือเบรกมือคลัตช์เดิมจากโรงงานกระจกเดิมจากโรงงานนะครับผมอาจารย์บงจานเบรกหน้าก็ไม่ต้องห่วงนะ ใส่กิ้งยางหน้าเต็มนะใช้งานยาวๆนะครับผมโอเคมา รถรถผู้หญิงใช้มือเดียวจดปีสองพันสิบเจ็ดเลขไมล์เท่าไหร่เรามาดูกันนะ หมื่นสอง หมื่นสอง รถสภาพโคตรสวยเลยต้องบอกว่าโคตรสวยนะ อ่ะ นะสตาร์ทคีย์เดียวจบนะครับเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือพวกนี้พร้อมใช้งานมากนะครับผม ใช้งานสุดๆเลยนะ เข้าใหม่แล้วนะครับผมเข้าใหม่แล้วนะใครอยากตามหาอยู่นะ เงินสดจัดไปนะเงินสดนี่โคตรถูกเลยนะครับเงินสดนี่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับผมเพราะภาษีต่อให้ครบน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เปลี่ยนให้ก่อนส่งทุกคันนะครับ Bike Nice shop นะครับผม สังเคราะห์แท้ด้วยนี่เห็นไงโอเคระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อือหือ สุด สุดจัดนะ ใครสนใจคันไหนหรือว่ามองหารุ่นนี้อยู่ลองทักมาดูที่ Bike Nice Shop หรือเข้ามาดูตัวจริงที่ Bike Nice Shop ได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพสวยพร้อมใช้งานออกรถศูนย์บาทผ่อน สองพันห้าร้อย กว่า สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บาทนะครับผมราคาเงินสด ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ หกหมื่นสองพัน บาท คุ้มสุดๆ ออกรถศูนย์บาทคือศูนย์บาทจริงๆ ไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกจากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเสียค่าค่าขนส่งอย่างเดียวนะครับผมเสียแค่ค่าขนส่งอย่างเดียว สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยนะทุยไม่ใช่ส่งฟรี เสียค่าส่งประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับทั่วไทยเลยนะครับผมฟรีค่าจัดบริการค่าไฟแนนซ์ทุกอย่างเลยนะครับผมพรบภาษีต่อให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนส่งทุกคันนะใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้เลยนะครับผมจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้เลยนะครับโอเคมาใครสนใจยังไงก็ทักมาสนใจคันไหนที่ Bike Nice shop ยังไงก็ทักมานะครับยินดีให้บริการลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเตรียมส่งอีกหลายคันนะโอเคยังมีให้เลือกเยอะนะยี่สิบกว่าคันนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจคันไหนก็ลองทักมานะครับลองทักมาลองทักมาคุยลองทักมาสอบถามสดซื้อผ่อนสดลดเยอะนะครับสดลดเยอะราคาก็ไม่แพงแล้วนะลดไปอีกนะครับมารับเองลดไปอีกนะโอเคนะโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณครับ